ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง ครับแล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีมายังท่านเจ้าภาพนะครับ ท่านที่เคารพทุกท่าน ครับวันนี้ทางสถานที่นะครับก็ได้จัดพิธีอันเป็นมงคล ในการ นิมนต์พระได้ทำการเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นมงคลในปีใหม่ นะครับ ในเดือนนี้ก็ยังเป็นปีใหม่อยู่นะครับแล้วก็จะเป็นปีใหม่ไปตลอดทั้งปี ก็บัดนี้ ก็คิดว่าคงสมควรแก่เวลากระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์นะครับ เจ้าหน้าที่ชาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่ศาสนพิธีกร ก็จะขอ นำท่านทั้งหลายได้เข้าสู่พิธีบุญในครั้งนี้ ก็ ก่อนที่จะได้เข้าสู่พิธีการก็จะได้ลำดับพิธีการให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบ เมื่อพร้อมแล้วกระผมก็จะได้นำท่านทั้งหลาย ได้บูชาพระกราบพระรับศีล หลังจากนั้นพระคุณเจ้าจะได้ทำการเจริญพระพุทธมนต์ หลังจากที่พระคุณเจ้าได้เจริญพระพุทธมนต์เสร็จสิ้นแล้วก็ จะได้ มีการกล่าวคำถวายข้าวพระพุทธ ถวายข้าวพระสงฆ์เป็นการทำบุญทำกุศลกันนะครับ หลังจากนั้นก็จะได้ทำการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลแล้วก็รับพรจากพระคุณเจ้า ก็ถือว่าเป็นเสร็จพิธีในวันนี้ นะครับ หลังจากนี้
เดี๋ยวถ้าจะกรวดน้ำอะไรก็ช่วยบอกว่าบทไหนจะได้ ส่งตามไปบอกนะคะ
กับบัดนี้นะครับก็คิดว่าคงสมควรแก่เวลาก็จะได้เข้าสู่พิธีการ ลำดับแรกก็จะได้นำท่านทั้งหลายได้บูชาพระกราบพระรับศีล ขอเชิญทุกท่านได้ตั้งใจครับ อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ต่อไปขอเชิญทุกท่าน อาราธนาศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะประมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังพรูทมังครัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะปริตังพรูทมังครัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรคะวินาสายะปริตังพรูทมังครัง ภาริตวานเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตติตาภริตังพนันตุ สักเคกาเมจะรูเป คิริสิขระตะเนจันตริเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตุมหิเขต เต ภุมมาจยันตุเทวาชระทรวิสเมยขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะรวจนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนการโรอะยัมพทันตา ธัมมัสสวนการโรอะยัมพทันตา ธัมมัสสวนการโร อะยัมพทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัสสะวะ ตาเทวเตมิตนะโมมหาสังฆาสาติวิตาสรตันจยาสสาธุกังนะโมโกมกาติตาสตาสวะสเตเทนะวิ อิโหมิเตตวา ตโพจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานาทาน นิพพานาสัจจิกิริยาจะเอตัม เตสังมังคลมุตตมังติ ขีนังปุรานังนวังนาติสัมภวังวิราตจิตายติเกภวสมิงเต นภิชาอภิรุโตอิธัมปิสังเกรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโห วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโล สังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
สาธุ ท่านที่เคารพทุกท่านครับ บัดนี้พระคุณเจ้าได้ทำการเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นมงคลได้เสร็จสิ้นแล้ว ลำดับต่อไปก็จะได้นำท่านทั้งหลายได้กล่าวคำถวายสิ่งของต่างๆที่อยู่ด้านหน้าพระคุณเจ้า ครับ ท่านที่เคารพทุกท่าน ก่อนที่เราจะได้กล่าวคำถวายต่างๆนั้น ก็อยากจะนำท่านทั้งหลายได้กล่าวคำอธิษฐานก่อนที่จะได้กล่าวคำถวายของต่างๆนะครับ เพื่อเป็นการอุทิศบุญกุศลให้กับบรรพชนทั้งหลาย ขอทุกท่านได้ตั้งใจนะครับ ว่าตามนะครับ สาธุ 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 อาหารข้าว ของข้าพเจ้า บริสุทธิ์ สะอาด ตกลงในบาตร ให้เกิดปาฏิหาริย์ ยังประโยชน์ ให้เป็นสุขสมบัติ โภคสมบัติ นิพพานสมบัติ แก่ข้าพเจ้าด้วย แด่ญาติของข้าพเจ้า มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย แด่พระแม่กวนอิม มหาโพธิสัตว์ด้วย แด่เหล่าพรหม เทพ เทวา ภุมมะ ที่มีอยู่ที่นี่ด้วย แด่คุณแม่ชี จุงจินขิน และคุณพี่พิสิทธิ์ ธนาพิสิทธิกุล ผู้เป็นประธาน สร้างศูนย์ ฟุกซู้อำแห่งนี้ด้วย ตลอดถึง แด่ท่านผู้มีอุปการะคุณ ต่อศูนย์ฟุกซู้อำ ทุกท่าน ที่มีชื่อจารึก อยู่ในป้ายบรรพชน หลุกวิภัย ผู้ทำการล่วงลับไปแล้ว ด้วยสิ้นกาลนานเทิน ครับบัดนี้ทุกท่านได้อธิษฐานเพื่อเป็นการ แผ่บุญกุศลต่อไปก็จะได้นำท่านทั้งหลายได้กล่าวคำถวายข้าวพระพุทธถวายข้าวพระสงฆ์ ขอเชิญทุกท่านได้ตั้งใจ ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตั้งใจกล่าวคำถวายข้าวพระพุทธตามกับผมนะครับ อิมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สารีนัง โอทนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมิ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา ด้วยโภชนะ ข้าวสาลี พร้อมแกงกับ และน้ำอันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า ต่อไปตั้งใจกล่าวคำถวาย ข้าวพระสงฆ์ อิมานิมะยังพันเต สังฆทานานิ ภัตตานิ ติจีวรานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ ภัตตานิ ติจีวรานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสังฆทาน ภัตตาหาร ผ้าไตรจีวร และของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดจงรับ เครื่องสังฆทาน ภัตตาหาร ผ้าไตรจีวร และของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้น้อมกระทำในครั้งนี้ จงบังเกิดแด่ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย อันมีบิดามารดา ครูบาอาจารย์ เทพเทวดาอารักษ์ และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศบุญนี้ ให้กับญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ได้กาละล่วงลับไปแล้ว เจ้ากรรมนายเวร อีกทั้งสัมภเวสี วิญญาณจรทั้งหลาย ที่ยังเป็นทุกข์ ขอท่านจงเป็นสุข ด้วยบุญทาน ของข้าพเจ้าด้วยเทอญ กับบัดนี้พระคุณเจ้าได้สาธุการ รับคำกล่าวของเราท่านทั้งหลายเรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปก็จะเป็นการประเคน สิ่งต่างๆที่อยู่ด้านหน้าพระคุณเจ้าก็ขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพได้มาพร้อมกันที่บริเวณด้านหน้านะครับเพื่อทำการประเคนนะครับแล้วก็จะได้ทำการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลแล้วก็รับพรจากพระคุณเจ้าเป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วนะครับยกของประเคนเลยครับ1 2 3สาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิ ครับหลังจากประเคนสิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หาที่อันเหมาะสมนะครับ เพื่อทำการกรวดน้ำนะครับ ที่กรวดน้ำอยู่ตรงนี้นะครับสองที่จะตรงไหนดี
กรวดน้ำ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุ สังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สาธุ ขอเชิญทุกท่านกราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับต่อไปก็จะได้ ให้ท่านทั้งหลายได้รับน้ำพระพุทธมนต์นะครับ
เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุทิตังสุขโนสุมโหตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกตวานรพันตาเถปทากิเน สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังคันธามิสัพพะโส
สาธุ ก็การประกอบพิธีอันเป็นบุญกุศลในครั้งนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ขอให้ท่าน